สวัสดีค่ะก้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาถักริมแขนนิดนึงนะคะ หลังจากที่ถักความยาวกันลงไปแล้วนะ เออก้อยถักลายหัวใจเพื่อนเห็นไหม ก้อยถักลงไปก็คือจากด้านบนเลยนะตรงนี้นะหนึ่งสองตรงนี้แล้วก็สามสี่ห้าหก หกช่วงลายนะ เพื่อนๆสามารถถักกระจายลายได้นะ ไม่ไม่ต้องถักเหมือนก้อยก็ได้นะ แล้วก้อยก็ถักเอ่อ หลักทึบหลัก F อะค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ หลังจากจบลาย สุดท้ายตรงนี้ก็ลง F ไปอีกสัก สี่หรือห้าแถวให้มาได้ความยาวเพิ่มเติมขึ้นแล้วถักหลัก F เพราะว่าต้องการความรวดเร็วนะคะ ใช้ เข็มเบอร์เล็กนะทุกคน ตอนนี้ก็จะถักริมก็เปลี่ยนใช้เข็มเบอร์ สามจุดห้า นี่นะทุกคน ก็ริมก็ จะถักรวบเออ จ้ำปกตินะคะ ก็ใช้สอง สอง สองค่ะทุกคน อันนี้ก้อยเตอขึ้นมาตรงนี้แล้วนะอ้อมไปสองอ้อคือควักหน้าควักหลังนะคะทุกคน ก็อย่างเงี้ยสองหลัก สองหน้าสองหลังอะค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ในแถวต่อไปแล้วก็ซ้ำหลัก ถักซ้ำกันเข้าไป กี่แถวก็ ดูก็คือต้องลองใส่เนาะลองใส่ดูนะ ว่าจ้ำความยาวจ้ำริมประมาณนี้โอเคสำหรับเรายังนะคะ แต่ก่อนจะมาถักริมจ้ำตรงนี้ความยาวก็ต้องได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะความยาวแขนอะ ก็ถึงถักลายทิปลงไปมันจะได้เร็วนะคะก็ก็ต้องลองใส่ดูนะคะคือให้มันได้ความยาวได้ประมาณเนอะตรงเนี้ยด้านด้านบนข้อเราตรงนี้ค่ะนิดนึง เผื่อว่าเราถักจ้ำลงไปอีกมันจะได้ประมาณเนอะคือมันมันจะเผื่อไว้นิดนึงอะค่ะอืม คือลองใส่แล้วว่างั้นนะทุกคนลองใส่แล้วนะคะ อืม จะมาตามก้อยเป๊ะๆเลยก็ ไม่ได้นะคือเพื่อนต้องต้องดูงานในมือเราเป็นหลักนะคะ ก้อยก็เออถักประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่ดูอ่ะมันสั้นไปนะมันน่าจะยาวอีกหน่อยนึงก่อนจะถักริมจ้ำอย่างเงี้ยก็ก็ถักเพิ่มจำนวนแถวลงไป อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป๊ะๆไม่ได้นะของเพื่อนก็ต้องดูงานในมือเป็นหลักอะค่ะ จะถักกี่จำนวนแถวก็ลองใส่ดูค่ะ เพราะลายริมจำตรงนี้เราไม่ได้ถักเออเยอะอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้ถักแบบ เออสิบยี่สิบนิ้วมันมันมันไม่ขนาดนั้นอยู่แล้วนะ เต็มที่ก็ สิบแถวอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงด้วยซ้ำบางทีอะ แล้วแต่ว่าเออเราใส่แล้วโอเคมันจำได้พอดีมันอาจจะเออห้าหกแถวอย่างเงี้ยแล้วแต่ แล้วแต่วงแคบนะคะที่ที่เราถักกันตอนเนี้ย ถักลงไปเรื่อยๆมันมีความแคบลงไป เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมันมันโอเคมันพอไหมอย่างเงี้ยมันจำนวนแถวมันก็ถักไม่เยอะจำนวนรอบในการถักมันก็ไม่เยอะนะคะ นั่นแหละถึงว่า คือเราเราจะเอาทรงเขาอะจะเอาทรง ทรงจ้ำอะฉะนั้นก็คือมันจะได้ไม่ได้ถักเยอะเหมือนแล้วค่ะ จำจำนวนแถวนะหมายถึงต้องถักเหมือนถักแขนถักตัวเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการถักมาก ริมแขนริมคอนี่ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะคือถักเพื่อที่จะเอาทรง ทรงเสื้อทรงงานให้มันเป็นในลักษณะนี้เฉยๆนะคะ เนี่ยก็ถักลงไปนะคะจะว่ากี่แถวนะอย่างที่ก้อยบอกก้อยก็ยังไม่รู้ก็คือก้อยก็จะถักลงไปแล้วก็จะเอาข้อมือตัวเองเอาแขนตัวเองเนี่ยลองใส่เข้าไปดูว่าความยาวมันได้แค่นี้โอเคไหมเนี่ยค่ะ ไม่โอเคก็ถักลงไปอีกมันจะต้องแก้ต้องเพิ่ม หรือว่าต้องลดหรือว่าเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะงานในมือเราเราต้องดูเองนะคะ เนี่ยมันจะแคบเข้าไปนะคะไอ้นี่ความแคบนะมันก็ยังไม่พอดีไง มันก็ยังต้องถักลงไปอีก เนี่ยได้จบแถวพอดีแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะถักซ้ำ เนี่ยค่ะตัวนี้มัน อ้อมด้านหน้าก็อ้อมอันนี้มัน อ้อมมาจากด้านหลังก็ถักซ้ำแถวเข้าไปนะคะ ลงไปค่ะ ถักทั้งวันก็เพิ่งจะได้แขนข้างเดียวเนี่ยทุกคนแล้วก็เพิ่งจะได้ มาต่อคลิปเนี่ย <laughs> คือมันต้องได้ความยาวก่อนนะเนาะเราถึงจะมาต่อคลิปได้จะมาเอออยู่ๆมาถักริมแขนแขนยังไม่มีเลยอย่างเงี้ยถักไง <laughs> งานแขนยังไม่ได้ถักเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำคลิปไม่ได้ไม่ต้องแบบเป็นขั้นตอนไปนะ อย่างถักเก็บคอเงี้ยเออมันมีคอแล้วคอมันกว้างเวลาเราใส่เออมันหลุดบ่ามันไม่อยู่บนตัวเงี้ยเพราะคอมันกว้างไปเออเราก็มาถักริมคอได้ มีตัวแล้วแต่ยังไม่มีแขนนี่เราก็ต้อง ถักต่อแขนไปก่อนนะหรือเราถึงจะมาถักจ้ำ ริมตรงนี้ได้นะคะ เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปค่ะ แขนข้างเดียวก็ก็นั่งถักทั้งวันนะทุกคน คือก็ไม่ได้นั่งทั้งวันทุกคนแต่ว่าก็ทำนู่นทำนี่ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเออ ทำกับข้าวบ้างดูหนังบ้างวางบ้างพักบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่า แป๊บเดียวเสร็จนี่ค่ะเพียงแต่ว่าเรา เราต้องมาต่อคลิปด้วยไม่ใช่หรอก <laughs> พอมันได้ความยาวปุ๊บเราก็ต้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาต่อคลิปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวริมตัวจ้ำเนี่ยทุกคนไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้บังคับนะคะไม่ไม่ได้แบบว่า ต้องถักเหมือนกันนะเพื่อนๆ อย่างที่ก้อยบอกมาตลอดว่าบางคนเขาก็มีแบบ มีลายในใจอยู่แล้วเออเขาเขาเขานำทางตัวเองได้แล้วเขาก็อาจจะแบบเออถักแล้วดูลายแต่ว่าริมแขนริมคอ เก็บงานขั้นตอนสุดท้ายอย่างเงี้ยก็บางคนเขาก็จะมีสไตล์ของเขานะฉะนั้น เราก็ไม่ได้บังคับว่าต้องถักเหมือนกันนะมันบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าก้อยก็ทำคลิปให้ดูเป็นแนวทางว่า เผื่อเพื่อนแบบเอออยากจะถักตามทั้งตัวเลยค่ะก็เอาเราก็ลงให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ บางคนว่าเออโลถักตามทุกขั้นตอนเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยเนาะยังไม่ได้มีมีแบบมีแพทในใจ อืม อย่างเงี้ยค่ะก็ดูเราเป็นแนวทางก็ถักตามทุกอย่างวันหนึ่งวันหน้าก็ ฝีมือก็จะค่อยพัฒนา ก็จะเก่งขึ้นนะคะ เราก็เออมาลงคลิปให้ดูไว้เป็นแนวทางว่าเออของเราเราถักอย่างนี้นะอย่างเงี้ย ใครอยากจะถักตามก็ตามค่ะไม่ตามไม่ว่ากัน <laughs> เออเราจะไปบังคับใครได้เนาะเนี่ยค่ะทุกคนลงไปนะ กี่แถวนั้นยังไม่รู้นะ ลองวนดูค่ะทุกคนข้อแขนเรามันเล็กนะเนี่ย มันก็ยังเล็กอยู่อะทุกคนก็ยังใหญ่อยู่อะ <laughs> หักลงไปก่อนค่ะน่าจะสักสี่ห้าแถวนะทุกคนหรือมากกว่านั้นไม่รู้ค่ะ เนี่ยแป๊บเดียวจบแถวแล้วเนี่ยมันจบก็ลงในในในโซ่ก่อนนะโซ่ที่สามแล้วเราก็อ้อมตามหลักที่ที่เราถักไว้อยู่แล้วก็คืออ้อม อ้อมจากด้านหน้าแล้วก็มาด้านหลังเนี่ย สลับกันไปมานะคะ ถักลงไปให้ได้ความยาวมันลุ้นกันอีกทีว่า เออตัวลายหัวใจที่เราอุตส่าห์ ถักเรียงลงไปนะเขาจะอยู่กันในลักษณะไหนหลังจากที่เราดึงงานด้าน ขยับ <laughs> ปลายงานตรงเนี้ย งานเขาก็จะอาจจะเฉียงบ้างนะแต่ว่ามันเป็นก็เป็นสไตล์อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันตอนจบค่ะว่า ลายแขนก็จะประมาณไหนถักวนไปเลยจ้ะ ทุกคนเอ่อตอนนี้ก้อยก็ถัก ได้จำนวนแถวของก้อยนะก้อยถักทั้งหมดนะสิบสิบแถวนะทุกคน สิบแถวของก้อยนี่คือ ก้อยถักแล้วก้อยก็ ลองใส่ด้วยนะคะ ดูว่าความยาว เนี่ยเราโอเคกับมันหรือยังนะคะ อันนี้คือล็อกด้วยมาร์กแล้วก็ลองใส่มาตะกี้แล้วก็โอเคนะคะก็ จบลงที่สิบแถวนะคะทุกคนกล้องมันจะหลุดค่ะทุกคนนะโอเค เนี่ยค่ะเรียบร้อยนะคะแขนหนึ่งข้างนะเดี๋ยวก้อยก็จะไปต่ออีกข้างนะคะทุกคน นี่ลายที่แขนก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ตรงเท่าไหร่มันก็จะ ตาม ความยืดหยุ่นของเส้นด้ายที่ดึงดึงกันลงไปในตอนที่เราถักจำนะคะก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่า มันสวยอยู่แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้แขน ให้วางให้เห็น ความยาวที่ตัวยังไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ต้องไปถักต่ออีก แต่ว่าวันนี้ก็คือได้คอ ได้คอมาแล้ว แล้วก็ได้แขนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปถักต่อ ก้อยก็จะไปถักต่อแขนอีกข้างนึง แล้วก็ความยาวที่ตัวนะคะ อันนี้ก็ถักต่อเนื่องวนไปเลยจ้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ